โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาตอบคำถามน้องคนหนึ่งที่เขาถามว่า จะซื้อ PCX มือสองดีไหม ช่วงนี้เพราะว่าเขามีเขามีกำเงินสดอยู่ แต่ว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไร ไม่อยากไปผ่อนแล้วก็ยอดเงินมันไม่ถึงมือหนึ่งนะครับ ผมก็จะมาเตือนดีกว่า เรียกว่า เรียกว่ามาเตือนดีกว่า อย่างที่ทราบกันว่าช่วงนี้ฝนตกเยอะมาก อย่างผมก็เพิ่งลุยน้ำมานะครับ รถช่วงนี้ ใครจำได้ว่าเมื่อประมาณเกือบสิบปีที่แล้ว ช่วงที่ยิ่งลักษณ์เป็นนายกแล้วมี อ่าน้ำท่วมใครจำได้บ้างไหมอืม แถวอยุธยาแถวอะไรโรงงานอะไร เสร็จแล้วก็มี นโยบายออกมาเป็นรถคันแรกตอนนั้นนะจำได้ไหมแล้วก็ไปซื้อกัน แล้วก็บางคนก็ได้ที่เป็นรถน้ำท่วมมา ประเด็นที่ผมจะบอกก็คือ เราถ้าจะไปซื้อมือสอง ให้ดูให้ดี เพราะ ตอนเนี้ยรถน้ำท่วม กำลังซ่อมเพื่อเอามาขายต่อ ไม่ว่าจะเป็นรถมอไซค์ หรือรถยนต์รถอะไรก็แล้วแต่รถเก๋งรถกระบะทุกอย่างที่ที่อยู่ในเขตที่มันเป็นพื้นที่น้ำท่วมทั้งหลายอ่ะ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องระวังในการที่จะไปเลือกรถมือสองที่ราคาถูกหรือ รถมือสองในช่วงนี้อย่างที่เพื่อนๆน่าจะทราบข่าวกันอยู่แล้วว่ารถจมน้ำรถอะไรกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับสภาพเนี่ยเดินดูเนี่ยรถเก๋งอย่างเงี้ยเพื่อนๆว่ารอดไหมล่ะมันต้องมีสักเต็นท์นึงแหละที่รับซื้อมาที่เขาเอาไปซ่อมเสร็จแล้วรับซื้อมาถูกไหมแล้วมันอาจจะมาแจ็คพอตที่เราหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะฉะนั้น มันมีโอกาสเสี่ยงมากถ้าเราจะซื้อรถมือสองนอกจากว่าเราเล็งไว้เราเล็งไว้ตั้งแต่เมื่อสองเดือนสามเดือนที่แล้วแล้วเราเห็นอยู่ที่ร้านอ่ะอ่ะอันนี้มันเป็นมือสองหรือเห็นที่เต็นท์เนี้ย เราเห็นคันเนี้ยซึ่งมันไม่ไม่ผ่านการถูกน้ำท่วมอันนั้นอ่ะอ่ะก็ยังคิดว่าน่าจะจับจองหรือว่าไปซื้อได้อยู่ถ้ากำลังทรัพย์เราไม่พอที่จะซื้อมือหนึ่งนะครับ ก็ แค่ออกมาเตือน เพราะฉะนั้นก็ให้ระวังด้วยนะครับเพราะว่าร้านอ่ะร้านเวลาเขาเจอรถน้ำท่วมยังไงเขารับซื้ออยู่แล้วแต่เขากดราคาให้ต่ำเพื่อนๆนึกออกไหมพอกดราคาให้ต่ำเสร็จแล้วเขามาขายราคาปกติเขาก็จะได้กำไรเยอะขึ้นเนี่ยดูอย่างสภาพเนี้ยเพื่อนๆคิดว่ามันจะไม่รอดมาถึงเต็นท์หรือว่าร้านที่รับซื้อมือสองเหรอมันยังไงมันต้องมาถึงอยู่แล้วนะครับเขาอาจจะอาจจะมีบางส่วนที่ว่าซ่อมไว้ใช้เองก็จริงแต่วางแบบบางคนที่เป็นรถใหม่ๆอ่ะแล้วมันยังขายได้ราคาแต่ว่าไปโดนน้ำท่วมนะครับเป็นผมเป็นผมนะถ้าผมโดนน้ำท่วมเงี้ยผมก็ซ่อมเสร็จแล้วขาย ขายเป็นมือสองหรือไปเทิร์นหรือไปอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งมันมีโอกาสจะเจอเพราะฉะนั้น ตามความคิดเห็นของผมแนะนำว่า ไม่ควรไม่ควรที่จะไปจับรถมือสองในช่วงนี้นะครับ กัดฟันอีกนิดนึงเอามือหนึ่งหรือ หรือถ้าจะไปดูมือสองก็ต้องมั่นใจต้องชัวร์ว่าอ่ะมันไม่ใช่รถที่ถูกน้ำท่วมมาเขาไม่ได้ไปแปลงสภาพไปเปลี่ยนทะเบียน เปลี่ยนอะไรมาแล้วก็เอามาขายเราในแบบ ราคากลางๆที่มันน่าจับจองน่าน่าซื้ออะไรแบบนั้นก็ออกมาเตือนเพื่อนๆประมาณนี้นะครับส่วนค่าใครที่ดูเป็นใครดูรถเป็นอืมมีความรู้มีเพื่อนเป็นช่างหรือว่าสามารถดูเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็อีกเรื่องนึงก็ไปซื้อไปอะไรได้หรือว่าไปเจอเต็นท์หรือว่าร้านที่เราค่อนข้างไว้ใจนะครับขนาดน้ำไม่ท่วมเราบางทีเรายังโดนยัดไส้มาเลยถูกไหมแล้วตอนเนี้ยน้ำท่วมนะครับ มันยังไงมันโอกาสเสี่ยงแม่งห้าสิบห้าสิบอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ให้รอดูปียี่สิบห้าดีกว่าเนาะปียี่สิบห้าอาจจะมีเปลี่ยนโฉมเปลี่ยนอะไรใหม่แต่ว่าผมว่าไม่น่าเปลี่ยนหรอกถ้าจะเปลี่ยนก็คืออาจจะเพิ่มเป็น อ่าสีใหม่แม็กสีใหม่หรือสติกเกอร์หรือว่าอาจจะมีจอใหม่อะไรแบบนี้นะครับสำหรับ PCX เนาะสำหรับ PCX สองพันยี่สิบห้า ผมเชื่อว่ายังเป็นเครื่องเดิมอยู่แน่นอนแล้วก็เผลอๆอาจจะรูปทรงเดิมด้วยแค่เปลี่ยนสีเปลี่ยน ตามสเต็ปของ Honda เขานะครับ มันไม่มีหรอกนะไอ้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซี ที่อยู่ดูใน TikTok TikTok เขาเอามาหลอกครับมันเป็น fan art ไม่มีนะครับไม่ต้องไปหวังนะครับยังไงมันก็หนึ่งร้อยหกสิบเหมือนเดิมแค่อาจจะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่หรือเปล่าหรืออาจจะเปลี่ยนโฉมก็ยังไม่แน่แต่เครื่องเดิมแน่นอนโอเควันนี้ก็ ประมาณนี้แหละมาเตือนเพื่อนๆมาบอกเพื่อนๆว่าถ้าใครจะซื้อมือสองช่วงนี้นะครับเดี๋ยวมันจะต้องมีอีกเพราะว่าน้ำมันยังลงมาไม่ถึง คือมันยังสามารถท่วมได้อีกหลายจังหวัดเลยแล้วมันก็จะมีรถที่โดนน้ำท่วมอีกเยอะแยะเลยไม่ใช่แค่มอไซค์รถเก๋งรถกระบะทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นระวังด้วยโอเควันนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ใครจะซื้อก็ เขาเรียกว่าอะไรอะคิดให้ดีดูให้ดีก่อน นะ ดูให้ดีหาคนที่ดูเป็นหาร้านที่เชื่อถือได้นะครับอย่าเพิ่งไปเห็นว่าราคามันถูกลงมาหรืออะไรแบบเนี้ยมันอันตรายนะครับซื้อมาแล้วบางที อาจจะซ่อมแพงกว่าที่ซื้อมาก็ได้นะครับหรือมันไม่คุ้มหรืออะไรอย่างเงี้ยอืม ก็เตือนฝากมาเตือนเพื่อนๆกันใครจะซื้ออะไรก็ ก็แล้วแต่นะก็ให้ฉุดคิดนิดนึงนะครับสำหรับรถมือสองช่วงนี้เพราะว่ามันโดนน้ำท่วมกันมาเยอะนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แหละครับยังไงฝากกดติดตามด้วยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ